Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart
สวัสดีจากลอนดอนค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้นะคะสี่โมงครึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง หลังเลิกงานก็เลยมานั่งพักอยู่ตรงนี้ ได้เลิกงานก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะมื้อนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า <laughs> วันนี้คนแก่ใจดี ปล่อยกลับบ้านก่อนเวลาประสานอืมดิฉันก็เลยเอ่อถือโอกาสมานั่งเล่าเรื่องราวในชีวิตเนาะค่ะเนาะสิมาเล่าให้ฟัง เรื่องราวในครอบครัวกะ ไปเรื่อยๆค่ะ สามีของดิฉันก็เหมือนเดิม ป่วยไม่ยอมรักษาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็บ่ยอมบ่ยอมสิให้เราอั่นเฮ็ดเรื่องว่าให้เราเป็นผู้ดูแลเดะ ย้านเราได้รับเงิน บอกว่าเจ้าของยังโอเค ยังโอเคอะไรก็เราช่วยทุกอย่างเนาะ คันเราโอเคอีหลีมันก็มันบ่แม่นหยังดอก เนาะมันมันหนักอยู่ที่เรานี่ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเราก็เฮ็ดเฮ็ดงานนอกบ้านแหน่เล็กน้อยนะคะตามอายุนี่แหละ อายุเยอะเนาะเราก็เฮ็ดงานน้อยๆเพื่อให้ร่างกายมัน active เออ ได้ย่าง ได้ออกกำลังกายนะคะบ่อยากอยู่แต่บ้านเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเรานี่ เรานี่สมควรสิให้เราเป็นผู้ดูแลนะคะ ปกติสามีภรรยาใครป่วยก่อนเนาะ ก็มีสิทธิ์นะคะ ก็ก็ก็มีสิทธิ์ที่จะดูแลซึ่งกันและกัน แต่ว่าคนที่ดูแลก็ต้องได้รับเงินนะคะ ไม่ว่าวันละหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงมันก็เงินทั้งนั้นแม่นบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เราบ่ให้เราดูแล โอ้เราเราเราต้องการให้เราดูแล แต่ว่าบ่ต้องการให้เรารับเงินประมาณนี้นะนะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างเลยแหละในบ้านก็เป็นเราหมดปานนั้นเพิ่นก็ยังว่า ฉันว่า อันฉันบ่ได้ต้องการคนดูแล แต่ว่าฉันเด้เป็นคนดูแลเธอซั่นดอก อืม ฉันจะทำเรื่องให้ฉันเป็นผู้ดูแล และฉันก็จะได้รับเงิน ฉันก็ไม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน เอาไหมเขาว่าจั่งซี้บ่บ่เอานะคะ he say he okay ว่าซั้น เฮาก็เฮาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพ่อใหญ่นี่เนาะ จะแม่นเขี้ยวกับเมียเจ้าของเอออยากจะใช้เราแต่ว่าใช้เราฟรีเอาคนอยู่ด้วยกันเนาะเมื่อฝ่ายหนึ่งมันออกไปไสบ่ได้แม่นบ่ไผซั่นสิดูแลนะคะเออ เฮาก็ต้องดูแลเบิดซุอย่างแต่กี้เลาบ่ทันได้เฒ่าเลาก็เฮ็ดกับข้าวไว้ท่าเฮาได้ <laughs> เวลาเขาแก่มาอีฉันได้ดูแลสามีเบิดตอนเฒ่านี่ล่ะค่ะ ตอนมาอยู่ใหม่ๆหรือว่ามาอยู่สิบปีแรกนี่เขาเราไม่ต้องทำอะไรให้เขากินเลยนะ เขาสิเฮ็ดเอง ค่ะบางเทื่อเฮาก็คิดไปเนาะ เราก็คิดไปตามประสา <coughs> คอแห้งนะคะนี่ <laughs> คอแห้งมากเลย ก็คิดคิดไปตามประสานั่นแหละ นะ อืม โอ้เสียงรถพยาบาล <laughs> ขอโทษเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเสียงรถพยาบาลเขาเปิดวอเนาะขอทางนั่นเองนะคะ อีฉันก็มานั่งทำเอ่อ เอ่อทำทำคอนเทนต์อยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าถ้ากลับบ้านแล้วก็จะจะคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรเนาะกลับบ้านแล้วมันก็สิยุ่งไปเบิดเตรียมอาหารให้ตัวเองเตรียมอาหารให้สามีแม่นบ่ ก็เลยต้องจั่งซี้ล่ะค่ะนี่มานั่งเว้าอยู่หม้องนี้ ก็สิคิดออกนะคะเพราะว่ามันปลอดโปร่ง <laughs> ถ้าจะไปสวนสาธารณะมันก็จะใกล้ค่ำเนาะ มันสิบ่มีเวลาพอเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมานั่งเล่าหม้องนี้ก็เล่าไปชีวิตเนาะ คิดเบิ่ง ยามเฮาป่วยเนี่ย บ่มีผู้ใดช่วยเหลือเฮาเดะค่ะเพราะว่าเราตัวคนเดียวอยู่ที่ลอนดอนเนี่ย เฮา เอ่อเจ็บปวดปานใดก็ได้ได้บืนไปหาหมอคนเดียวนะคะ เพราะว่าอะไรล่ะสามีก็หมดสภาพไงก็บ่มีไผขับรถพาไป เจ้าของก็ขับรถบ่เป็นดอกค่ะนะคะแล้วก็หั้นล่ะ อั่น สาเหตุเนาะ ที่คิด ว่าโอ๊ยเวลาเราเจ็บป่วยเนี่ย เราต้องช่วยเหลือตัวเองหมดทุกอย่าง อ่าเวลาเขาเจ็บป่วยเฮาก็สิดูแลเขาได้อยู่เพราะว่าเฮา เฮาก็ เนาะเราก็คนคนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิดูแลเขาได้อยู่แต่ว่าเวลาเฮาเจ็บป่วยนี่ เขาดูแลเราไม่ได้นะ เขาก็สิบอกว่าบ่ต้องไปหาหมอดอกหมอช่วยเหลืออิหยังบ่ได้มึงสิเป็นอิหยังจั่งซี้นะเธอสิเป็นอิหยังมากมายฉันบ่เห็นอิหยัง ฉันบ่เห็นเธอเป็นหยัง <laughs> หมายความว่า บ่ได้มองว่าเราป่วยบ่รู้จักหยัง ย้านว่าวันหนึ่ง <laughs> เราเจ็บป่วยหรือเป็นอะไรไปก่อนสามีเนี่ย สามีความจำเสื่อมแล้วก็ เป็นคน บ่ได้เต็มร้อยเนาะค่ะเนาะขณะนี้น่ะเราไม่รู้เขาจะจัดการยังไงกับเราแล้วเออ <laughs> เพราะฉะนั้น เออ ชีวิตเฮานะ ความจริงนะ ก็อยากกลับไปอยู่เมืองไทยมาก อยากกลับไปอยู่เมืองไทยแฮงค่ะ แต่ว่ามันก็ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ไปนะ เพราะว่า กะย้อนดูแลเขานี่แหละ ดูแลสามีนี่แหละ เราจะหนีไป เราสิหนี เฮาสิหนีกลับบ้าน เราก็บ่มีสิทธิ์ห้ามเด้ แต่ว่ามันอยู่ที่ใจเรานี่ เราเป็นคนใจอ่อนเนาะ ขี้สงสาร เออ ก็คิดว่า เออ สาธุ ให้ลูก ลูกช้างแข็งแรงและอย่าเป็นอะไรไปก่อนเขาเลยนะ อืม เราก็เคยป่วยมาแล้วประมาณหนึ่ง แต่ว่าเราบ่ได้เข้าไปนอนในโรงพยาบาลเนาะ อาการป่วยของเรานี่เพียงแต่รักษากินยาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หมั่นไปตรวจเช็ค หมั่นไปพบหมอ ก็ยังเป็นไทรอยด์ ไฮเปอร์ไทรอยด์หั่นล่ะค่ะ ไทรอยด์เป็นพิษน่ะนะคะ ตอนนี้มันก็หายแล้วเนาะค่ะเนาะ อืม มันก็ดีแล้ว แต่ว่าคันเฮาเป็นอีหยังปุ๊บ จั่งซี้นะ คันบ่แม่นโรคร้ายแรง เฮาก็สาธุเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าถ้ามันเป็นโรคร้ายแรงเราก็ <laughs> กลัวไม่มีคนดูเรา <laughs> สิไปนอน เป็น ไปนอนสั่นงอกๆอยู่ในโรงพยาบาล ก็ห้องไผห้องมันเด้ บ่เห็นมีห้องพิเศษดอก คือแม่นเขามีอยู่เฮาก็บ่ฮู้ดอก เพราะว่าเฮาไปเยี่ยมคนไข้ก็ระดับรากหญ้าเหมือนเราเนาะ ไม่ใช่เศรษฐีเนาะค่ะเนาะ เฮาก็บ่ฮู้คือกันนะคะ คลิปนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังนี่ล่ะ ชีวิตเจ้าของย้าน สามีของดิฉันป่วยเป็นโรคสมองเสื่อมนะคะ เออ บัดนี้หั่นล่ะ อันอาทิตย์ที่แล้วพอดีไปเยี่ยม ไปเยี่ยมเพื่อนของเพื่อนที่โรงพยาบาลเนาะ เขาป่วยก็เลยไปเห็นสภาพ ขนาดนางมีทั้งลูก มีทั้งลูกชาย มีทั้งสามีเนาะ นางก็ยังได้นอนอยู่คนเดียว เออ สั่นงอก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 จังสินะ ไม่มีใครดูนะ เป็น เอ่อ เอ่อ เป็นคน เป็นคนเวียดนามเนาะค่ะเนาะ บ่มีไผมาเบิ่ง สามีก็บ่ดีคือว่าล่ะ สามีก็บ่ได้ป่วยเด้ แต่ว่าบ่มาเบิ่งภรรยา ภรรยานี่ก็พูดไม่ได้แล้ว เป็นผู้หญิงติดเตียงหั่นนะคะ อายุก็หกสิบกว่าเนาะ ก็เลยคิด โอ้ย กะสมเพช สมเพช สงสารน่ะนะ คือพ่อสภาพถ้าฉันป่วยล่ะเนาะ ก็เลยคิดว่า โอ้ จังสิล่ะ ก็มานั่งคิดเด้ คิดสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นมันก็ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะ วันหนึ่งเราก็จะป่วย แต่ว่าสาธุ <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออย่าให้อีฉันป่วย หรือเป็นอะไรไปก่อนสามีนะคะ เพราะว่าถ้าอีฉันเป็นก่อนเนี่ย <coughs> ไม่รู้ว่าสภาพเราจะเป็นยังไง จะมีคนดูแลเราไหมเนาะ ค่ะ แล้วก็สิมาเว้าให้ฟังพ่อแม่พี่น้อง สามีบางคนน่ะนะ สามีฝรั่งบางคนก็เคี้ยวเคี้ยวนะ เคี้ยวลากดิน อืม จั่งซี้ล่ะ อันเฮาดูแลดีปานใด สามีที่เขาป่วยเนี่ย เราไม่รู้เขารับรู้หรือเปล่านะว่าเฮาก็ดูแลเขาแบบว่าเป็นห่วงเป็นใยบ่ได้แม่นทำตามหน้าที่เฉยๆนะคะ เออ แต่ว่าเวลาเฮาสิ เออ เฮา เฮา เฮาสิเฮ็ดเรื่องให้ดูแลเจ้าของ หั้นบ่ให้เฮาเฮ็ดจั่งซี้แหม ขนาดป่วยยังมีสิทธิ์มาห้าม แต่ว่าดิฉันไม่ได้เชื่อนะคะ วันหนึ่งดิฉันก็จะทำอยู่ค่ะ ให้เขาบ่ไหวกว่านี้ก่อนเนาะ อืม ช่วงนี้เราซอยเหลือตัวเองบ่ได้อยู่แล้ว สมมุติว่าเราไป holiday หรือว่าเรากลับเมืองไทยเนี่ย เราก็บ่มีผู้ใดเบิ่ง บ่มีผู้ใดไปซื้อ ไม่มี ไม่มีใครไปซื้ออาหาร ไม่มีใครไปซื้อบุหรี่ให้ นอกจากลูกเนาะ ลูกนี่ก็ เออ เคยถิ่มเราไว้อยู่สามเดือน ไปเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ลูกก็สัญญาว่าจะดูแลนี่แหละ แต่ว่าเวลาเขาไปเมืองไทยแล้วก็แล่นแค่แล่นโทรไปหาเขา <laughs> เดี๋ยวก็ว่าไม่มีนี่ไม่มีนั่น เออ ฟ้อง เอาเวลาเขาโทรไปหาลูกติดต่อลูกให้ ลูกเขาก็บอกว่า โอ๊ย เขาก็ลืมบางเทื่อเขาก็ยุ่งเนาะ เออ ก็เลยคิดว่า โอ๊ย ไม่มีใครใส่ใจได้ เหมือนตัวดิฉันนะคะ อีฉันนี่ทำครบหน้าที่เบิดสุอย่าง เออ ยาคือกัน ไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง จ่มให้ฟังเท่านี้สิว่าย่องเจ้าของเนาะ <laughs> บ่ให้ฟังซื่อๆ <laughs> บางทีเราดูแลเขาน่ะ มัน มัน มันดูแลด้วยใจนะ แต่เขาบ่ฮู้ว่าสิเห็นความดีของเขาหรือเปล่า เนาะ ฝรั่งบางคนก็ล่อใช้เฮาฟรีเด้ คันเฮาแต่งงานกับคน คนอายุหลายกว่า เพื่อหวังว่าจะได้เงินได้ทองได้มรดก ซุมื้อนี้มัน มันเบิดสมัยแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าฝรั่งทุกวันนี้ฉลาดกว่าเราเยอะมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เอ่อ อย่า คันสิแต่งงานกะดูกันดีๆ แต่งงานกับคนที่เรารักนะคะ เออ บ่แม่นตัวแย่นะคะ ตัวดิฉันเองนี่แต่งงานเพราะว่าอยากจะมีแฟนฝรั่งแล้วก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น ก็เลยฟ้าว <laughs> ผู้ใดสิมีผัวฝรั่งกะ นี่แหละ ทุกคลิปวิดีโอนะคะ อีฉันก็จะเตือนทุกคนนั่นแหละ เออ ก็อย่าเอาสามีแก่กอกันหลายเด้อค่ะเด้อ อัน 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 อันสามีอัน Yai L นี่กะ ไม่ได้แก่กว่าดิฉันมากนะ แก่กว่าสิบสามปีเอง แต่ว่าเราผัดเป็นเร็วเนาะ เราไปเร็วสมองแล้วนี่น่ะ สงสัยตอนเป็นหนุ่มเขาดื่มมาก สูบบุหรี่มาก สูบบุหรี่มากเท่าซุมื้อนี่แหละค่ะ นะคะ ก็เลยสมองไปก่อนนะคะ แล้วก็เป็นโรคนี่แหละ ในจิต สุขภาพจิตของเขานี่แหละ เขาก็จะเป็นโรคกลัว กลัวนู่นกลัวนี่ กลัวไปเบิดวิตกจริตจังสินะ ค่ะ พูดไปพูดมาก็หาที่ลงไม่ได้เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะสิกลับบ้านก่อนเด้อค่ะเด้อขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ให้เมียฝรั่ง <laughs> ชีวิตคนไทยในอังกฤษเนาะค่ะเนาะก็สู้ๆต่อไปค่ะ ชีวิตยังไม่สิ้นดิ้นกันต่อไปนะคะ กับ ความฝันก็อยากกลับไปอยู่เมืองไทยแค่นั้นแหละค่ะ นะคะ วันหนึ่งถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกลับไปก่อนที่ ร่างกายเราจะทรุดโทรมแก่ชราลงมากกว่านี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ